สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ และนี่คือรายการมากินตะแอดชลบุรี รายการที่จะพาคุณนะคะ ไปหาของกินอร่อยๆในจังหวัดชลบุรีค่ะ และถ้าคุณคิดไม่ออกว่าอยากกินอะไรนึกถึงเราค่ะ มากินตะแอดชลบุรีค่ะ และก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้วิวด้วยนะคะ ไปกันเลย สำหรับร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านเขาใหญ่สเต็กเฮาส์นะคะ ซึ่งก็เป็นร้านที่วิวเนี่ยมากินบ่อยนะคะ เมื่อก่อนนะคะทำงานอยู่แถวนี้แต่ก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยนึกขึ้นได้นะคะ อยากกินสเต็กก็นึกถึงร้านนี้นะคะ เพราะว่ารสชาติเขาดีแล้วก็เขาก็ตกแต่งร้านน่ารักด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ แอบบอกว่าราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะ เป็นราคาที่แบบว่าคือโซนเนี้ยมันจะเป็นโซนของพนักงานประจำร้านก็จะอยู่ในเครือสหพัฒน์จังหวัดชลบุรีนะคะ ก็จะเป็นราคาที่แบบว่าทานได้ราคาน่ารักน่ารักไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อก่อนตอนที่เคยมา มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันจะมันจะมีแค่ห้องเดียวนะคะ ตอนนี้เขาขยายออกมาเป็นฝั่งนี้ก็มีโซฟาให้นั่งด้วยนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปเลือกเมนูกันค่ะ เขามีเมนูส้มตำด้วยนะคะ น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ มาแล้วนะคะ เครื่องดื่มของเรานะคะ มาสองแก้วอันนี้เป็นชาเขียวปั่น อันนี้เป็นเสาวรส เสาวรสเมลอนโซดานะคะ นี่เลย อันนี้ของตากล้องนะคะอันนี้ของวิวนะคะ แต่วิวจะชิมของตากล้องก่อนนะคะ จริงๆก็คืออร่อยอยู่แล้วแหละร้านนี้ เพราะว่าเคยมากินบ่อยนะคะ ชื่นใจนะคะ อันนี้นะคะ น้ำเสาวรสของเรา ซ่าโซดา แล้วก็เสาวรส มันก็คือน้ำเสาวรส โซดานะคะ อันนี้ก็ดีค่ะ เรียบร้อยนะคะ มาแล้วนะคะ ตำข้าวโพดน่ากินมากนะคะ เดี๋ยว กินตำข้าวโพดกันก่อนนะคะ ดูกุ้งแห้งดิ ตัวใหญ่มาก อืม อืม ไข่เค็ม อืม อร่อย เดี๋ยวเราไปทีเด็ดของเรากันค่ะ คือร้านเนี้ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเรื่องความอร่อยคือของเขาอร่อยเพราะเขาเปิดมานานแล้วนะคะ วิวก็มากินบ่อย วันนี้อยากพาทุกคนมาชมว่า เรามันมีร้านสเต็กที่อร่อยอร่อยอยู่แบบนี้นะคะในเครือสหพัฒน์นี่เอง อันนี้เป็น หมูนะคะสเต็กหมูแล้วก็อีกจานหนึ่งเนี่ยจะเป็นไก่บาร์บีคิวนะคะแล้วก็มีปลาดอลลี่ สเต็กหมูกันก่อน อร่อย ดีค่ะลงตัว หมูก็แบบไม่นิ่มเกินไปไม่เหนียวเกินไปกำลังดีนะคะเดี๋ยวเราไปต่อที่ไก่กันค่ะ ต่อไปนะคะ จานนี้ไม่ใช่ของตัวเองนะคะ ไม่ใช่ของตัวเองก็จะกินเยอะหน่อย อืม เอาเลย อืม อร่อยเหมือนเดิมอร่อยไม่เปลี่ยน บีบมะนาวค่ะ เขาบีบที่ปลาแต่เราบีบในซอสเลยนะคะ อ๋อไม่ใช่ กินของเรานะคะ อืม อร่อยค่ะ confirm ว่าอร่อยทุกอย่างนะคะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ เรียบร้อยนะคะหมดราบคาบเป็นหน้ากองเลยนะคะจะบอกว่าอิ่มมากนะคะรสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมไม่ผิดหวังนะคะกับร้านนี้นะคะเขาใหญ่สเต็กเฮาส์นะคะก็อยู่ในเครือสหพัฒน์เลยนะคะใครที่สนใจเดี๋ยววิวจะทิ้งลิงก์ของร้านเพจของร้านเอาไว้ให้ที่ข้างใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย